สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับวันนี้พาชม บ่อดินนะครับบ่อดินปูนานะครับเลี้ยงปูนานะครับ เสร็จสมบูรณ์แล้วครับใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้ว นี่แหละครับพี่น้อง บ่อดินปูนานะครับ ตัวนี้ก็จะเหลือเอา ผักตบลงนะครับ ผักตบลงตัดกระเบื้องใส่นะครับด้านข้างตัดกระเบื้องใส่ ฟิวเจอร์บอร์ดนะครับ ติดฟิวเจอร์บอร์ด นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ บ่อติดปูนานะครับผม ฝากติดตามแล้วกันนะครับ เสร็จไปอีกคอกหนึ่งนะครับ เสร็จไปอีกบ่อหนึ่งนะครับบ่อปูนานะครับตอนนี้จะอนุบาล ลูกปูหนึ่งเดือนขึ้นไปนะครับปูที่มีอายุหนึ่งเดือนนะครับ นี่นะครับ ฝากติดตามแล้วกันครับผมฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม โอเคครับ มาอัปเดตกันนะครับพี่น้อง พาพี่น้องมาอัปเดตนะครับ บ่อปูนานะครับ <coughs> ฟรีจบฟิวเจอร์บอร์ดกับแผ่นละยี่สิบบาทนะครับทุกร้านทุกอย่างยี่สิบบาทนะครับ ส่วนด้านข้างเขาก็ใส่ มันมีเม็ดเมทัลชีตนะครับเมทัลชีตกับกระเบื้องนะครับ กระเบื้องครับ นี่ครับผม โอเคครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อครับเข้ามาเมืองแล้วครับผม มา ศึกษาเรียนรู้ไปนำกันนะครับนี่ก็ ปกติบ่อผมจะเทเทเท เทพื้นด้วยปูนนะครับอันนี้ก็มีผ้ามีผ้าใบครับ ผ้าใบเก่าก็แล้วมาเฮ็ดนะครับ ครับผมทนทานดีกันครับ ผ้าใบตัวนี้ ครับ กันศาสตร์เท่านี้แหละครับผ้าใบที่เขาใส่กันศาสตร์นะครับ ครับ โอเคครับผม สวัสดีครับทุกท่านครับ